คือคือเอ่อคุณแม่ผมอะเขาเป็นผู้สูงอายุแล้วเขาเก็บเก็บโฉนดไว้สามใบแล้วทีนี้ เขาเขาเขาก็เกิดทำหายแล้วเขาเขาบอกว่าขโมย ถูกลักขโมยไปอะครับ แล้วแล้วทีนี้โฉนดสามฉบับเนี่ยมันเออ สันนิษฐานว่าเป็นเป็นเป็นคนร้ายที่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านละแวกใกล้เคียงกันเนี่ยแต่ว่ายัง ยังยังยังไม่ทราบรู้ตัวตัวคนร้ายเอาไปแต่ทีเนี้ยเพิ่งเพิ่งมาทราบว่าเขาเขาเอาโฉนดเอาไปติดต่อบริษัทเงินทุน อาจจะไปขอค้ำประกันกู้เงินประเภทนี้ครับเราเราจะขอติดต่อบริษัทเงินทุนได้ไหมครับ
เอ่อ คือไม่ต้องไปติดต่อบริษัทเงินทุนหรอก เพราะข้อเท็จจริงมันจะต้องเกิดขึ้นก่อนว่าการจะไปทำนิติกรรมเนี่ย มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียน ถ้ามีการขโมยไปยังไงมันก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทนายอธิบายขยายความให้ฟังนะว่า คุณกล่าวอ้างว่าโฉนดที่แม่เก็บโดนขโมย แล้วคนที่ขโมยไปเอาไปติดต่อทำนิติกรรมไปยื่นเกี่ยวกับบริษัทเงินทุน ในข้อเท็จจริงทางกฎหมายมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวทนายจะอธิบายให้ฟังเชิญพี่สุชาติฮะ
ครับ
ครับคืออย่างนี้ฮะโฉนดที่ดินนะฮะที่ดินเนี่ยเป็นอสังหาริมทรัพย์นะฮะเ
ครับ
อืม
พราะฉะนั้นจะทำนิติกรรมใดๆเนี่ยจะต้องไปทำที่สำนักงานที่ดินทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนไม่ว่านิติกรรมใดๆนะไม่ว่าจะเป็นกู้การค้ำ
อืม
ครับ
ประกันหรือว่าการซื้อขายนะฮะจะต้องไปทำที่สำนักงานที่ดินอันนี้กรณีที่ทำสำนักงานที่ดินนะครับเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาจะต้องตรวจสอบว่าผู้ที่มาทำเนี่ย เป็นเจ้าของโฉนดหรือไม่ หรือกรณีมอบอำนาจก็จะต้องมีบัตรของผู้ที่มอบอำนาจมาแสดง เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะยิ่งกรณีไปเอาเอาโฉนดที่ดินนะครับไปกู้เงินสถาบันการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่กรณีนี้ฮะผู้ที่ให้กู้เนี่ยเขาตรวจสอบครับเขาตรวจสอบโดยละเอียดเลยว่าโฉนดแปลงนี้ถูกต้องหรือไม่สองในวันทำนิติกรรมเนี่ยฮะผู้ที่เจ้าของนะที่เป็นเจ้าของโฉนดเนี่ยต้องมาเป็นผู้ลง
อืม
ครับ
ลายมือชื่อด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นถ้ากรณีขโมยไปเฉยๆแล้วเอาไปทำนิติกรรมอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยเว้นแต่ว่าจะมีการปลอมแปลงลายมือชื่อแต่การปลอมแปลงลายมือชื่อเนี่ยเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเขาตรวจสอบได้นะครับโดย
ครับ
อืม
ปัจจุบันนี้เขาก็ตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเอาไปกู้สถาบันการเงินและปลอมแปลงลายมือชื่อยิ่งยากใหญ่เลยนะฮะตอนนี้
ครับ
มีทางเดียวที่คุณจะต้องไปตรวจสอบนะครับที่สำนักงานที่ดินนะครับไอ้โฉนดสามแปลงเนี่ยไปตรวจสอบสารบัญเลยว่ามีใครเอาไปทำอะไรนะไปทำธุรกรรมอะไรนะครับถ้ากรณีเอาไปจำนองไปขอตรวจสอบเลยครับ
ครับ ครับ
อืม
หนังสือจำนองเนี่ยครับเขาจะมีอ่าอีกฉบับหนึ่งซึ่งอยู่ที่ในสารบัญ ที่สำนักงานที่ดินคุณไปตรวจสอบเลยฮะว่าตรงเนี้ย
ครับ
ผู้ที่จำนองเนี่ยครับเป็นลายมือชื่อคุณแม่คุณหรือไม่แล้วตรงนี้สามารถที่จะตรวจสอบได้ถ้าเป็นไม่ใช่ลายมือชื่อเนี่ยครับก็สามารถที่จะเพิกถอนได้แต่กรณีนี้เลยครับยากครับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่จะขโมยโฉนดไปและเอาไปทำเว้นแต่ว่า
ครับ
อ่า
เจ้าของโฉนดเนี่ยเขายินยอมให้ไปแล้วเขาไปทำให้อันนี้ก็จะเป็นอีกคนละเรื่องกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินก่อนว่าการทำนิติกรรมเนี่ยเป็นการทำนิติกรรมที่ถูกต้องหรือไม่ครับ
ครับ
อืม
ครับ ครับ
คือผมถามนิดนึงฮะคุณยุทธศักดิ์
เอ่อแล้วเรา ครับ
ที่กล่าวอ้างว่าหายอ่ะหายนานหรือยัง
ก็เมื่อประมาณประมาณต้นปีนี้เองครับ
ประมาณต้นปี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามไปต่อเลยผมถามต่อเลย
ครับ ก็
อ้างว่าหายประมาณต้นปีเคยได้ไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ไหม
ครับ ที่แจ้งไว้แล้วครับแจ้งที่สถานีตำรวจไว้แล้ว
อ่าแจ้งไว้แล้ว อ่ะวันนี้ประเด็นต่อไปเคยไปสำนักงานที่ดินหรือยัง
ครับ ออกเคยเคยไปแล้วไป ไปไปขอขอทำทำใบใบแทนนะครับ
ไปขอทำใบแทน
ครับ
เพราะมันหายสรุปได้ออกใบแทนหรือยังครับคุณยุทธศักดิ์
ครับขอขอ ใช่ฮะ อ๋อได้แล้วครับได้ได้สองใบ
อ่ะ
ส่วนส่วนส่วนอีกใบหนึ่งเป็นเป็นเป็นฉบับเจ้ามรดกของของของคุณพ่อครับตอนนี้กำลังกำลังอยู่ในระหว่างยื่นฟ้องขอจัดการมรดก
คือคือ
อยู่ครับ
คืออย่างนี้ครับเมื่อคุณได้ใบแทนมาสองใบส่วนอีกใบหนึ่งอยู่ระหว่างการจัดการมรดกเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณพูดมาคุณจำเป็นต้องไปติดต่อกับบริษัทเงินทุนหรือไม่คุณฟังทนายเชิญเชิญพี่ทนายสุชาตินะอ่า
ครับ
คุณไปดูนะฮะกรณีที่
ครับ
ออกใบแทนได้เนี่ยนะครับ
อ่า
ก็แสดงว่ายังไม่ได้ไปทำนิติกรรมอะไรนะครับเพราะว่าถ้ากรณีถ้าเขาเอาไปทำนิติกรรมเช่นเอาไปจำนองนะครับต้นฉบับโฉนดเนี่ย
อืม
ครับ
จะต้องอยู่ที่ เจ้าหนี้คือสถาบันการเงินนะครับจะต้องอยู่ที่นั่นกรณีที่จะออกใบ
อืม
ครับ
แทนได้ก็คือโฉนดเนี่ยหายนะครับถ้าไปอยู่กับเจ้า
ครับ
ครับ
หนี้ที่ซึ่งเป็นสถาบันการเงินอันนี้ไม่ถือว่าหายนะครับถึงคุณจะไปแจ้งความหายเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถออกใบแทนได้เพราะฉะนั้นคุณตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับว่าที่ใบแทนคุณออกมาเนี่ยสารบัญเนี่ยมันมันติดภาระผูกพันอะไรหรือไม่นะครับดูที่หลัง
อืม
ครับ
โฉนดสองฉบับเนี่ย มันติดภาระผูกพันอะไรไหมครับ
ครับ
มีไหมพอออกมาแล้วอ่ะตอบทนายเลย
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ไม่มีภาระอะไรครับ
อ่า
ก็แสดงว่า ก็แสดงว่าโฉนดที่หายไปเนี่ยนะครับอ่าโฉนดที่หายไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำธุรกรรมอะไรนะครับ
อืม อ่า
ถ้ากรณีออกใบแทนแล้วเนี่ยฮะเขาจะยกเลิกนะครับยกเลิกไอ้ใบที่สูญหายไปถ้ากรณีมีคนนะครับเอาไปแล้วไปเอาขโมยไปแล้วก็เอาไปกู้ยืมเงินเขาเรียกกู้ยืมเงินกันเองแล้วโฉนดไปวางเฉยๆนะครับ
ครับ
เออ
ไอ้โฉนดไอ้ฉบับที่วางนะครับไอ้ที่ถูกยกเลิกไปนะครับโดยที่ออกใบแทนเนี่ยนะฮะไอ้โฉนดนั้นจะไม่มีความหมายเลยนะครับจะไม่มีความหมายเพราะถือว่ามีการถูกยกเลิกไอ้โฉนดโดยการออกใบแทนเรียบร้อยแล้วนะครับโฉนดที่หายไปเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อครับครับ <chuckles>
เอาไปทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเอาไปทำนะครับกรณีเอาไปทำเว้นแต่ว่า เคยมีปัญหานะครับ
อืม
เจ้าของโฉนดเนี่ยครับเอาโฉนดไปวางกับเจ้าหนี้
อ่าอ่า
แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มาแจ้งความว่าโฉนดหายแล้วมาออกใบแทนอันนี้มีความผิดตามกฎหมายนะครับก่อนอื่นโดนก่อนแล้วนะครับแจ้งความเท็จ
อืม อืม ครับ <laughs> ครับ
เพราะรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าโฉนด
อ่า
ครับ
เนี่ยไม่ได้หายจริงอันนี้ต้องระวังนะครับนะครับกรณีแจ้งความหายแล้วออกใบแทนเนี่ยต้องระวังให้ดีถ้าเจ้าหนี้เขาเอามาพิสูจน์ภายหลังนะครับว่าโฉนดเนี่ยไม่ได้หาย
ครับ
อ่า
แต่ เจ้าของโฉนดเอาไปวางในการกู้ยืมเงินเขาเรียกไปวางในการกู้ยืมเงิน อันนี้คนที่ออกใบแทนไปแจ้งความหายอันนี้มีความผิดเรื่องแจ้งความเท็จเลยนะครับ
อืม ครับเพราะเพราะเพราะอย่างที่บอกนะถ้าถ้าแม่ไม่ได้ไปทำอะไรแล้วโดนขโมยไปมันจะไม่ผูกพันกับเอกสารและไม่ผูกพันกับพวกคุณอยู่แล้วแต่ถ้าคุณแม่เคยทำเคยมอบอำนาจอย่างที่ทนายสุชาติบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วกล่าวอ้างว่ามีการขโมยไปแล้วไปขอออกใบแทนมานะอันนี้จะย้อนกลับมาตีตัวเองตายภายหลังนะที่ทนายเตือนเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เอออ้าวอันนี้ก็ฝากไว้นะ
ครับ
ครับผม
ครับ
อ้าวเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปติดต่อแล้วบริษัทเงินทุนใดๆอ่ะถ้าเพราะมันไม่มีเอกอ่าเพราะมันไม่มีในเรื่องของความผูกพันทางกฎหมายอยู่แล้วเอกสารตัวนั้นนะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
ชัดเจนแล้วคุณยุทธศักดิ์ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับผมครับ